ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี โดยนางสาวสมหมายโนสิทธิ์เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา กศน.อำเภอยะหริ่งมีครูอาสาสมัครประจำสถาบันศึกษาปอเนาะจำนวน สามสิบเอ็ด คน สถาบันศึกษาปอเนาะที่จดทะเบียนจำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง มีการจัดการเรียนการสอนหลายรูปแบบได้แก่ กิตาบ ตะฟิซอัลกุรอาน กิรออาตี และสอนฟัรดูอีน เป็นต้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอยะหริ่ง ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในสถาบันศึกษาปอเนาะ ไตรมาสที่หนึ่งและสอง จำนวนสามแห่ง ดังนี้ หนึ่ง สถาบันศึกษาปอเนาะนูรุลกุรอาน สถาบันศึกษาปอเนาะนูรุลกุรอาน ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านบางปู ตำบลบางปู อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ได้จดทะเบียนขึ้นเป็นสถาบันศึกษาปอเนาะเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายอับดุลเราะห์มานซะอิ เป็นผู้ช่วยโต๊ะครูและผู้บริหารปอเนาะ มีนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ปอเนาะแห่งนี้ได้จัดให้มีการเรียนการสอนการท่องจำอัลกุรอาน และสอนวิชาการอิสลามควบคู่กัน โดยมีนาย Fadel Hayisuemae ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะเป็นผู้รับผิดชอบ ในไตรมาสที่หนึ่งและสอง ได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดการเรียนการสอนสองระดับ คือ มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักศึกษากศน.จำนวน ห้าสิบแปด คน จัดการเรียนการสอนทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ โดยใช้มุมเรียนรู้ปอเนาะและห้องเรียนศาสนาเป็นสถานที่พบกลุ่มผู้เรียน สอง กิจกรรมทักษะอาชีพ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จัดกิจกรรมทักษะอาชีพเรื่องวิชาช่างปูน ทำโต๊ะม้านั่ง หลักสูตร หกสิบ ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาปอเนาะจำนวน ยี่สิบห้า คน ณ สถาบันศึกษาปอเนาะนูรุลกุรอาน ตำบลบางปู สาม ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice โครงการช่างปูนทำโต๊ะม้านั่งเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ ชิ้นงานโต๊ะม้านั่งนับได้ว่าเป็นจุดเด่นของปอเนาะแห่งนี้ สถาบันศึกษาปอเนาะอิสลามวิทยา สถาบันศึกษาปอเนาะอิสลามวิทยา สถานที่ตั้ง เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หมู่ ห้า ตำบลตะโละ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีบาบอนิตะโละเป็นผู้บริหารปอเนาะ ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายมูฮัมหมัดยามาลุดดีนสามะแอ ซึ่งเป็นบุตรชาย รับตำแหน่งผู้บริหารสถาบันศึกษาปอเนาะอิสลามวิทยาจนถึงปัจจุบัน สถาบันศึกษาปอเนาะอิสลามวิทยา มีการจัดการเรียนการสอนกีตาบแบบปอเนาะดั้งเดิม โดยมีนางสาวซาริฟะห์มะ ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะเป็นผู้รับผิดชอบ ในไตรมาสหนึ่งและสอง ได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดการเรียนการสอนนักศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สี่สิบห้า คน สอนทุกวันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ โดยใช้มุมเรียนรู้ปอเนาะเป็นสถานที่พบกลุ่มผู้เรียน สอง กิจกรรมทักษะอาชีพ วิชาการเชื่อมเหล็ก หลักสูตร หกสิบ ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาปอเนาะจำนวน ยี่สิบห้า คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice โครงการวิชาชีพการเชื่อมเหล็ก ผู้เรียนสามารถพัฒนาและต่อยอดอาชีพระดับพื้นฐาน โดยมีการเชื่อมเหล็กในรูปแบบต่างๆ ตามคำสั่งซื้อของลูกค้า เป็นการเพิ่มรายได้ และที่สำคัญ สถาบันศึกษาปอเนาะสามารถผลิตอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ชั้นวางรองเท้า ราวตากผ้า อ่างล้างมือ ไว้ใช้เองได้อีกด้วย สาม สถาบันศึกษาปอเนาะมุอะฮัดตัรบียะตุลอิสลามียะห์ ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่ที่สอง ตำบลตาลีไอ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ได้จดทะเบียนขึ้นเป็นสถาบันศึกษาปอเนาะเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีนายมะเซงตะปู เป็นโต๊ะครูและเป็นผู้บริหารปอเนาะ มีการจัดการเรียนการสอนแบบอัลกุรอานและกีตาบ ซึ่งเป็นนักศึกษาไปกลับ โดยมีนางสาวซากินีสาแมง ครูอาสาประจำสถาบันศึกษาปอเนาะเป็นผู้รับผิดชอบ ในไตรมาสหนึ่งและสองได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดการเรียนการสอนนักศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หกสิบสอง คน โดยสอนทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ ใช้มุมเรียนรู้ปอเนาะและกศน.ตำบลตาลีอายเป็นสถานที่พบกลุ่มผู้เรียน สอง กิจกรรมทักษะอาชีพ วิชาขนมขันหมาก หลักสูตร หกสิบ ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาปอเนาะและประชาชนโดยรอบปอเนาะจำนวน ยี่สิบห้า คน จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice โครงการขนมขันหมาก ผู้เรียนสามารถพัฒนาการงานและอาชีพระดับพื้นฐาน โดยมีการทำขนมส่งขายตามร้านค้าในหมู่บ้าน และสหกรณ์โรงเรียนบ้านบากง เป็นการเพิ่มรายได้ ทั้งนี้ผู้เรียนบางคนมีการพัฒนาต่อยอดความรู้ของตนเอง จนสามารถเป็นวิทยากรอาชีพอาหารขนมได้อีกด้วย สี่ กิจกรรมแหล่งเรียนรู้สู่สถาบันศึกษาปอเนาะได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมการสอนเสริม สอง กิจกรรมการเรียนรู้การบริหารจัดการขยะ สาม กิจกรรมค่ายเยาวชนป้องกันยาเสพติด สี่ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย ห้า กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หก กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน